ช่องหามันอยู่
นี้อยู่กับผมนะฮะ GOD 1418 นะก็กำลัง เพิ่ง อยู่กัน เขาดูเหมือนกัน ผมจะไปหาเพื่อนคนนั้นอยู่
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
แย่ ขยะผม แล้วจะเปิด แล้วเรา ไป เกือบเอ้า
อีดอก
แต่ผม
ผมไม่ได้เป็นเหมือนช่อง แต่ผมมาถ่ายคลิปให้เขา
เขาไม่ได้มาถ่ายคลิปเขาเป็นตัวประกอบ
ใช่ตัวประกอบให้คลิปไอ้คนนี้
อย่าบอกชื่อสิเฮ้ย
ไม่เขาไม่ใช่ชื่อไอ้ฝุ่นหรอกเขาผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
เขารู้แต่เขาไม่บอกคุณหรอก เอาล่ะจบคลิปแค่นี้นะ
โอเคบ๊ายบาย